ในฐานะอายุรแพทย์โรคติดเชื้อนะคะ พวกเราก็มีบทบาทสำคัญหลักๆ อยู่ 2 ประการนะคะ 1 ก็คือบทบาทของการเป็นแพทย์ในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรค COVID-19 และ 2 นะคะ เราต้องทำงานร่วมกับทีมต่างๆของโรงพยาบาลนะทีนี้ในส่วนของสถานที่นะคะ เป็นส่วนแรกที่เราได้เข้าไปสำหรับห้องตรวจผู้ป่วยนอกเนี่ยจุดแรกก็คือตรงที่เป็น EID Complex แล้วก็จุดที่ 2 ก็คือบริเวณภาควิชาเวชศาสตร์ครอบครัว ซึ่งก็ได้รับการดัดแปลงมาเป็นห้องตรวจ ซึ่งถ้าเกิดว่าหากย้อนไปเมื่อเดือนมกราคมปีที่แล้วนะเรายังไม่มีอุปกรณ์อะไรพร้อม ทีมเรานะคะก็ได้ลงไปช่วยดูสถานที่ ช่วยดูว่าตำแหน่งไหนที่ควรจะเป็นจุดคัดกรองผู้ป่วย ควรจะเป็นที่ทำงานของพยาบาล ห้องตรวจแพทย์
ในส่วนของพยาบาลควบคุมและป้องกันโรคติดเชื้อนะคะ ต้องประสานงานกับทุกภาคส่วน เพื่อให้การดูแลผู้ป่วยให้เป็นระบบที่ปลอดภัยที่สุดนะคะ การจัดการทางด้านอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลนะคะดำเนินการการคัดเลือกการกำหนดคุณลักษณะของอุปกรณ์ และก็ฝึกทักษะสอนบุคลากรทุกระดับให้ได้ตามมาตรฐาน
สำหรับบทบาทในฐานะกุมารแพทย์โรคติดเชื้อ ซึ่งถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของทีมควบคุมและป้องกันโรคติดเชื้ออุบัติใหม่ เราได้มีการจัดเตรียมห้องตรวจผู้ป่วยนอกสำหรับเด็กที่มีอาการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจ แยกจากห้องตรวจผู้ป่วยเด็กโดยทั่วไป โดยใช้พื้นที่ณบริเวณภาควิชาเวชศาสตร์ครอบครัวสำหรับผู้ป่วยในเราก็ได้มีการเตรียมระบบการคัดกรองสำหรับเด็กที่จำเป็นต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล สำหรับเด็กที่มีความเสี่ยงก็จะได้รับการตรวจหาเชื้อ COVID-19 และมีหอผู้ป่วยแยกสำหรับเด็กที่กำลังอยู่ในระหว่างการรอผลการตรวจ อีกทั้งเราได้มีการเตรียมระบบการคัดกรองสำหรับผู้ปกครอง หรือว่าผู้ที่จะทำหน้าที่ในการเฝ้าไข้เด็กเหล่านี้อีกด้วย
ส่วนหนึ่งของระบบการป้องกันและควบคุมการแพร่กระจายของเชื้อ SARS-CoV-2 ในโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ คือ ระบบคัดกรอง และการติดตามผู้สัมผัสใกล้ชิดผู้ป่วยโรค COVID-19 แม้ว่าในปัจจุบันโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ จะใช้การคัดแยกความเสี่ยงโดยใช้ประวัติของผู้ป่วย แต่อย่างไรก็ตามในบางครั้งประวัติเหล่านั้น ได้มาภายหลังจากที่ผู้ป่วยเข้ารับการบริการในโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว เพื่อการควบคุม อย่างมีประสิทธิภาพของการแพร่กระจายเชื้อโรค COVID-19 ในโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ จึงมีขั้นตอนการปฏิบัติงานดังต่อไปนี้ค่ะ
ในอันดับแรกเนี่ยเราก็จะทำการซักประวัติผู้มารับบริการหรือว่าบุคลากรนะครับที่มีการติดเชื้อ SARS-CoV-2 ผู้มารับบริการหรือบุคลากรเนี่ยไปรับเชื้อหรือว่ารับความเสี่ยงมาจากที่ไหน ในแง่ที่ 2 ก็คือเขาจะเอาเชื้อไปแพร่ความเสี่ยงในการแพร่เชื้อไปสู่บุคลากรท่านอื่นๆในโรงพยาบาล หลังจากเราได้ข้อมูลส่วนนี้แล้วเนี่ยเราก็จะส่ง QR code ไปให้บุคลากรที่มีความเสี่ยงในการสัมผัสผู้ติดเชื้อสูงเนี่ยกรอกข้อมูลที่มีความจำเป็นเพื่อช่วยในการคัดกรองโรคต่างๆ หลังจากที่เราได้ข้อมูลส่วนนี้เราก็จะเอามาทำการคัดกรองโดยแบ่งบุคลากรตามความเสี่ยงเป็น 2 กลุ่ม คือกลุ่มที่สังเกตอาการตัวเองหรือว่า self monitoring แล้วก็บุคลากรกลุ่มที่ต้องกักตัวหรือว่า self quarantine นะครับซึ่งหลังจากเราได้ข้อมูลส่วนนี้เราก็จะส่งข้อมูลกลับไปให้บุคลากรในรูปแบบของ SMS อีกครั้งหนึ่งครับ
สำหรับการปฏิบัติตัวของบุคลากรทางการแพทย์โดยแบ่งตามความเสี่ยงนะคะในการเกิดโรค COVID-19 นะคะจะแบ่งเป็น 2 กลุ่มด้วยกัน ก็คือกลุ่มแรกนะคะเป็นบุคลากรทางการแพทย์ที่มีความเสี่ยงต่ำถึงปานกลางสำหรับบุคลากรกลุ่มนี้เนี่ยจะสามารถมาทำงานได้ตามปกตินะคะแต่ว่าเราจะให้มีการสังเกตอาการของตนเองหรือว่า self monitoring นะคะสำหรับบุคลากรกลุ่มที่ 2 ก็คือเป็นบุคลากรที่มีความเสี่ยงสูง บุคลากรในกลุ่มนี้เนี่ยจะต้องทำการกักตัว แล้วก็มีการ swab ตามโปรโตคอลของโรงพยาบาลสำหรับการกักตัวเองเนี่ยสามารถที่จะกักตัวที่บ้านก็ได้ ที่หอพักก็ได้ หรือว่าถ้าไม่สะดวกค่ะก็สามารถมาในสถานที่ที่โรงพยาบาลเราจัดไว้ให้ ก็คือกักตัวที่สวนดอกดอม หรือว่าสวนดอกโฮสเทลก็ได้ค่ะ
เพื่อให้การปฏิบัติงานภายในคณะและโรงพยาบาลเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ จึงต้องมีการออกประกาศแนวปฏิบัติและข้อกำหนดต่างๆ หลายครั้งต้องไปดูสถานที่หรือทดลองปฏิบัติด้วยตนเอง เพื่อให้ทราบปัญหาและข้อติดขัดต่างๆ รวมถึงการตอบปัญหาข้อซักถาม และแก้ปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้น ทั้งนี้เพื่อประโยชน์สูงสุดและความปลอดภัยของทั้งผู้มารับบริการ ผู้ปฏิบัติงาน และบุคลากรทุกท่านครับ